สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกๆท่านนะครับ ในช่อง YouTube แล้วก็ FC ที่ติดตามทุกคนนะครับ วันนี้ ผมมีตัว Off Grid นะครับตัวนี้ เป็น Smart Power Inverter นะครับขนาด 4,000 วัตต์ ซึ่งตัวนี้ผมไม่ได้รับซ่อมนะครับ แต่ว่าลูกค้า ที่ซ่อมกริดไทยกับผมไป เขาบอกว่า มันนอนอยู่นิ่งๆนานแล้วนะครับไม่ได้ส่งซ่อมที่ไหน ก็เลย ลองเอามาให้ผมซ่อมดูนะครับ ว่าผมจะซ่อมได้ไหมนะครับผมก็ ไม่ได้รับปากเขานะครับว่าผมจะซ่อมได้ นะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ซ่อมตัว off grid เท่าไหร่นะครับ แต่ก็เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่าจะซ่อมได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดดูนะครับอาการมันเป็นยังไงนะครับ ลองเปิดเลยแล้วกันนะครับ ครับอาการก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อะลามนะครับ เปิดแล้วมีเสียงอะลามนะครับ ผมก็ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยถนัดเลยในเรื่องของ Inverter Off Grid นะครับ ก็เดี๋ยวผมลองแกะตัวเช็คดูก่อนแล้วกันนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ ความสามารถผมจะพอหรือไม่นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่า ตัวนี้ผมจะซ่อมได้สำเร็จหรือไม่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับหลังจากที่ถอดออกมาแล้วก็จะเป็นสภาพนี้นะครับ ครับไม่ค่อยหน้าตาไม่ค่อยเหมือนกริดไทยเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ลองตรวจเช็คดูนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าพบตรงจุด นี้นะครับ มีรอยไหม้นะครับระเบิดดำ ตรงจุดนี้นะครับ มีระเบิดดำๆนะครับ ก็ไปดูที่ตัวขา MOSFET เลยนะครับ ก็จะมีจุดไหม้ดำตรงนี้นะครับตรงขา ตรงตำแหน่งที่มันดำอยู่นะครับ ตรงตำแหน่งที่มันดำอยู่นี่ก็คือตัวขา MOSFET ของตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับส่วนตัวนี้ ผมก็คิดว่ามันจะช็อตเหมือนกันนะครับ ก็จะอยู่ในตำแหน่งที่สลับกันนะครับตัวที่2และตัวที่4นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมลอง หาตัวอะไหล่เนี้ย MOSFET เบอร์อะไรครับ CS 2837นะครับ AND นะครับ ก็เดี๋ยวหาอะไรมาใส่ก่อนนะครับ ลองดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาค่อยมาดูกันนะครับ ผมหาอะไรมาใส่ให้ได้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ ครับ ก็เป็นอันว่าประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมไม่ได้ให้ดูขั้นตอนในการซ่อมนะครับ เพียงแต่ว่าผมซ่อมเสร็จแล้ว ผมก็ประกอบเลยนะครับ เพื่อ test เพราะว่าผมไม่กล้า test ที่จะโดยที่ไม่ใส่ sink นะครับ ผมก็เลยใส่ sink ประกอบเรียบร้อยนะครับ ก็เลย ประกอบเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่าตัวที่ผมซ่อมไปนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ ก็จะมีตัว MOSFET 1ตัวกับ capacitor 1ตัวนะครับ capa ตัวนี้รับไฟ 630 โวลต์นะครับ ก็เปลี่ยนไป2ตัวเท่านั้นนะครับ ก็ตอนนี้ก็ประกอบเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะลอง test ดูนะครับว่า มันจะสามารถทำงานได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เปิดเครื่องเลย เครื่องเปิดติดนะครับ โอเค เครื่องเปิดติดแล้ว นะครับ ก็เป็นนั้นว่าตัวนี้ ซ่อมสำเร็จนะครับ ลองดูนะครับ ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ เปิดติดเรียบร้อยนะครับ ก็คงไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้เอามาให้ดูกันเฉยๆนะครับ ผมไม่ได้รับซ่อมนะครับ แต่เพียงแต่ว่าตัวนี้ของลูกค้าที่คุ้นเคยกันก็เลย เขาก็เลยส่งมาให้นะครับ เอามาดูให้หน่อย นะครับ ผมก็ เกรงใจเขานะครับ ผมก็เลย อ่ะเดี๋ยวผมดูให้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถ เปิดติดปิดดับนะครับ ตอนนี้ ใช้ได้นะครับ ก็ทำงานได้ปกตินะครับ โอเคนะครับ ต้องแจ้งลูกค้าทุกท่านนะครับ ว่าผมไม่ได้รับซ่อมนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ส่งคืนให้ลูกค้าไป นะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการซ่อมอินเวอร์เตอร์ off grid ก็คงต้องไปแล้ว คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ ยังไง ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ